สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านคะมารับฟังกันเลยค่ะในช่วงที่ดาวอังคารย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างท่านจะดวงดีมีโชคมีลาภไหมหากคาดหวังอะไรอยู่ท่านจะได้มาหรือไม่ในช่วงระยะเวลานี้ และแน่นอนนะคะมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือไม่คลิปนี้จะบอกให้ละเอียดเลยนะคะสำหรับทุกๆเรื่องเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้เตรียมความพร้อมท่านจะได้มีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะดาวอังคารย้ายในครั้งนี้นะคะจะย้ายในวันที่สิบพฤษภาคม จนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะดาวอังคารนะคะนับว่าเป็นดาวใหญ่และเป็นดาวที่มีความสำคัญมากๆแน่นอนค่ะว่าย้ายแต่ละครั้งมักจะเกิดผลกระทบกับเจ้าชะตานะคะดาวอังคารย้ายในครั้งนี้จะส่งผลดีต่อชาวราศีเมถุนค่ะท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นมีโชคมีลาภด้านการงานและการเงินหลายท่านไม่ไม่ค่อยมีข่าวดีและไม่ค่อยมีโชคมีลาภนะคะในช่วงที่ดาวอังคารย้ายนี้ท่านจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเป็นช่วงที่ท่านนั้นขยันแล้วได้ยิ่งทำยิ่งได้ไม่ขาดทุนหรือว่าไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนค่ะฉะนั้นในช่วงที่ดาวอังคารย้ายนี้นะคะหากท่านตั้งใจว่าท่านอยากได้เงินจากตรงไหนให้ท่านเร่งลงมือทำอยากได้เงินจากตรงไหนจงลงลงมือทำหากท่านทำงานประจำเพียงอย่างเดียวและอยากรับงานพิเศษหลังจากที่ท่านว่างจากงานประจำ ท่านสามารถทำได้นะคะให้ท่านมองหาช่องทางการทำงานค่ะถ้าท่านไม่อยู่เฉยๆถ้าท่านไม่กลัวเหนื่อยท่านมีโอกาสได้ทำอย่างแน่นอนเพราะว่าบางท่านมีความรู้ความสามารถและความรู้บางอย่างท่านก็สามารถนำไปต่อยอดรับเป็นงานพิเศษหลังจากที่ท่านนั้นว่างจากงานประจำได้นะคะหรือว่าหากท่านมีงานอดิเรกชอบทำนั่นทำนี่ลองนำงานอดิเรกไปต่อยอดรับ อลองนำไปเป็นงานเสริมหรือว่าอาชีพเสริมดูนะคะโลกโซเชียลออนไลน์จะสามารถช่วยเหลือท่านได้เป็นช่วงที่ถ้าท่านมีไอเดียที่ท่านอยากจะทำจงเร่งลงมือทำอย่ามัวแต่รอจังหวะและเวลานะคะ เพราะว่าช่วงนี้เหมาะแก่การลงมือทำค่ะ ท่านใดที่ค้าขายให้ท่านหาไอเดียใหม่ๆในการเพิ่มยอดขาย ให้ขยันจัดโปรโมชั่น เพราะท่านจะเกิดความเฮง ขายดีมีกำไรค่ะ ท่านมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษ อาจจะได้จากลูกค้ารายเก่าหรือว่าได้ออเดอร์จากลูกค้ารายใหม่นะคะ ช่วงนี้หากท่านมีไอเดียในการหาเงินนะคะ ชาวราศีเมถุน ขอให้ท่านเร่งลงมือทำค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านจะมีโชคด้านการเงิน ท่านใดที่ซื้อขายแลกเปลี่ยนคนกลางซื้อมาขายไปนายหน้า ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหานะคะ เป็นช่วงที่ท่านขายถูก ซื้อถูกขายแพงค่ะ มีผลกำไรเพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ท่านวาจาโดดเด่นปากมีเสน่ห์ด้วยนะคะ เหมาะแก่การเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะได้ โดยเฉพาะนักธุรกิจ หรือว่าคนที่ค้าขายทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด หากท่านมีหุ้นส่วน มีคู่ค้าคู่สัญญานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวราศีเมถุน หากท่านนั้นอยากจะพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ใหม่ อยากต่อรองเรื่องผลประโยชน์ให้ท่านอาอาศัยช่วงจังหวะเวลานี้พูดคุยได้เลยนะคะ ท่านจะทำสำเร็จได้รับข่าวดีนั่นเองค่ะ ได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะคะ ช่วงนี้ท่านสติปัญญามาเต็มไหวพริบดีเยี่ยม ท่านจะมีวิธีเกลี้ยกล่อม และที่สำคัญคำพูดก็ดูน่าเชื่อถือ มักจะได้รับข่าวดีจากการพูดคุยเจรจาต่อรอง ฉะนั้นชาวราศีพฤษภ ชาวราศีเมถุนขออภัยนะคะ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ ท่านอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรให้ท่านเร่งพูดคุย ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องวิตกกังวลค่ะ ให้ท่านวางแผนการใช้คำพูด แล้วเดินเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะ โอกาสทองมาอยู่ตรงหน้า อย่าปล่อยให้ผ่านไปเด็ดขาดค่ะ และหากท่านมีเรื่องวิตกกังวลเรื่องเงินเงินทองทอง ช่วงนี้ท่านนึกถึงใคร ให้ท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือได้เลยนะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่คนที่ท่านรักและเคารพ คนที่รักและหวังดีต่อตัวท่าน ช่วงนี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ หรือหากท่านยื่นกู้กับสถาบันการเงินต่างๆ โอกาสที่ท่านจะได้รับข่าวดีก็มีสูงมาก คือพูดได้ง่ายนะคะ ชาวราศีเมถุน ไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตาม ถ้าท่านอยากได้เงินจากตรงไหน ให้ท่านเร่งลงมือทำค่ะ อย่ารอให้เงินเข้ามาหา ท่านจะต้องขนขวายไม่อยู่นิ่ง ส่วนทางด้านของการงานหลังจากที่ดาวอังคารย้ายนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดีของชาวราศีเมถุนเช่นเดียวกันค่ะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้ทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะ เช่น มีงานใหม่เข้ามา หรือว่าได้รับโปรเจกต์ใหม่นะ ได้ทำ ได้ทำโปรเจกต์ใหม่ โอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับการงานจะเกิดขึ้นค่ะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ ช่วงนี้ท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ ที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน หากท่านทำงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ท่านจะได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ และเป็นโปรเจกต์ที่ยาก เป็นโปรเจกต์ที่ท่านไม่ถนัดและไม่คุ้นชินมากนักนะคะ ในช่วงที่ดาวอังคารย้ายนี้นะคะ การทำงานของชาวราศีเมถุนนั้นจะเหนื่อยพอสมควรค่ะ การงานก็เพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆ มักจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะ ท่านจะต้องใช้ความพยายามและความอดทนพอสมควรกับการทำงานในช่วงระยะเวลานี้สำหรับแต่ละงานที่ท่านได้ลงมือทำนะคะ ต้องแก้ไขกับปัญหาไปทำงานไป ขอให้ท่านอย่าได้ท้อแท้และอย่าได้ถอดใจนะคะ เพราะว่าดาวอังคารเป็นดาวแห่งการต่อสู้ จะต้องท่านนั้นจะต้องออกแรงมากกว่าราศีอื่นๆ แต่ข้อดีก็คือว่าความพยายามของท่านจะไม่สูญเปล่านั่นเองค่ะ งานสำเร็จในที่สุด และการเงินของท่านก็ดีขึ้น ให้ท่านลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หลังจากที่ดาวอังคารย้ายไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน การเงินของท่านจะดีขึ้นค่ะ มีให้ใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น มีดวงได้เงินพิเศษด้วยนะคะ หรือว่าได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ หากท่านทำงานประจำ ท่านก็จะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่นั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่บางท่านก็จะได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ คือพูดง่ายๆ หากเงินขาดมือ ท่านก็จะมัก ท่านก็มักจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ มักจะมีเหตุให้ท่านได้เงินมาใช้จ่ายค่ะ การเงินถือว่าโดดเด่น ขอ ขอย้ำนะคะว่าในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านพบช่องทางในการหาเงินเพิ่มให้ท่านลงมือทำ ขอเพียงอย่างเดียวอย่าอยู่เฉยๆก็พอค่ะ ช่วงนาทีทองให้ท่านรีบคว้าเอาไว้นะคะ ช่วงที่ดาวอังคารย้าย เขาจะไม่ได้ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งของการเงินหรือว่าโชคลาภบ่อยนัก ในช่วงที่เขาย้ายมา ให้เงินให้ทองให้งานนะคะ ท่านก็จะต้องขยันและลุยให้เต็มที่ เหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นการเหนื่อยแล้วได้ เหนื่อยแล้วคุ้มค่านั่นเองนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอน หากท่านวิตกกังวลในช่วงระยะเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ท่านนึกถึงใครอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ให้ท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่ช่วย ชาวราศีเมถุนท่านจะมีวิธี มีไอเดียในการใช้คำพูด ท่านจะสามารถพูดเกลี้ยกล่อม ให้เขาสงสารและยอมช่วยเหลือท่านนะคะ ชาวราศีเมถุน ท่านจะเป็นคนที่วาจาโดดเด่น ปากมีเสน่ห์ ปากจะให้โชคให้ลาภ ปากจะนำมาให้ซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ขอให้ท่านเร่งทำงาน เร่งทำเงินนะคะ ในช่วงที่ดาวอังคาร ย้ายนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านอย่างแน่นอน ขอเพียงอย่างเดียวอย่าได้ท้อแท้และอย่าได้สิ้นหวัง บางเรื่องมันอาจจะเหนื่อยหน่อยกว่าจะได้เงินมา แต่สุดท้ายแล้วท่านจะได้เงินมาในที่สุดนะคะ ขอเอาใจช่วยชาวราศีเมถุนทุกท่าน ให้โชคดีมีความสุข เงินไหลนองทองไหลมาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับคนแชร์ข่าวพารวย หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกท่านร่ำรวยด้วยเงินทองเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ